นะครับเป็นช่อง 4PRC อันนี้เราจะมาดูหอดูดาวกันนะครับ
อาคารสองวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ
เดี๋ยวคุณได้จ่ายค่าบัตร
หอดูดาว
ศึกษา
แล้ว
โลกแล้วก็อาคารสี่ธรรมชาติวิทยา
หอดูดาว หอดูดาวมันเอาโทรศัพท์เข้าไปดูไม่ได้ดิ
ฮะ
เอาโทรศัพท์เข้าไปดูไม่ได้ นี่จำได้ไหมอนุบาล2อ่ะโอม เราเคยมาเที่ยวกันจำได้ปะ
นิทรรศการค่ะ ดาวค่ะ
เรียกแต่เพื่อน
ก็เพื่อนก็เคยมาเที่ยว
360 บาท
เป็นยูทูบเบอร์ที่เรียกแต่เพื่อน
ก็ไม่มีเพื่อนมาอยู่ด้วยนี่
โอ้ย
เด็กหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งดูทุกอย่างเลยไหมคะ มีดาวกับนิทรรศการทุกอย่างเลย160 บาท
อยากดูดาว
รอบบ่ายสามจ้ะรอบเดียว รอบที่เหลืออยู่ รับด้วยไหมคะ
นี่บัตรชมดาวค่ะผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะ
รอก่อนนะทุกคนนะไม่น่า
จะซื้อจะเข้าตรงไหนวะเนี่ย สแกนได้ มีรับเฉพาะเงินสดแล้วคุณ
มีเงินสดใช้เงินหนูก็ได้
เออมี
เงินแม่หรือเงินหนู
นิทรรศการเข้าชมได้เลยนะคะส่วนดาว
แม่มี รวมกันน่าจะพออยู่
บ่ายสอง 45เตรียมตัวค่ะหนึ่งขวามือค่ะ
640 นะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคน
ผู้ใหญ่สอง ดูดาวนะคะ
มีเงินไหมจ้า
ชมนิทรรศการในอาคารด้วยไหมคะ
คิวต่อเอ้ยพี่ เขาเรียกคิวต่อไป
ก็คือนิทรรศการในอาคารเนี่ยสองสามสี่ได้หมดเลยสามอาคาร รอชมดาวอย่างเดียวเนาะ
คิวถัดไปเคาน์เตอร์หมายเลขหนึ่งได้นะคะ
น้องน้องคะเขาเรียกคิวต่อไป
ตู้ ATM จะมีอยู่ที่ขนส่งเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
160 บาทค่ะ สแกนไม่ได้ใช่ค่ะเครื่อง
กดพอได้มั่งสิ
ดูดาวด้วยไหม
ขัดข้องเมื่อเช้าลูกค้าสแกนไม่
มันก็ยาวไปไหมล่ะ
ไม่ดาว
เจอกัน
เข้าเลย
นะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปนะตอนนี้เราซื้อบัตร
อย่างเดียวใช่ไหมคะกี่คนคะ
เสร็จแล้วนะ ไปชมนิทรรศการได้ไหม
ผู้ใหญ่สาม
นิทรรศการ
ขออนุญาต
นี่ชมนิทรรศการในอาคาร
กินอาหารก่อนสักซุปก๋วยเตี๋ยวสักชามก่อน
ไม่ได้ครับถ่ายคลิปอยู่
คนละ100 บาท
มีดาวกับนิทรรศการค่ะดาวเป็นรอบบ่ายสามค่ะรอบสุดท้ายค่ะ
ทุกคนดู คือแม่ไปกินอาหารนะ
รับอะไรดีคะ
แล้วก็คือผมต้องรอแม่กินอาหาร ดีไหมล่ะทุกคนสุดยอดเลย เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวผมจะลง EP 2 EP 3 ต่อนะเดี๋ยว นะทุกคน รอชมได้เลยไม่นานหรอกแม่ผมกินอาหารนานนะ บอกเลยจุ๊บจิ๊บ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 นานนะครับ
ใส่ ใส่
นี่แน่เครื่องบินทุกคนเห็นเครื่องบินบอ นี่เดี๋ยวไปถ่ายคนดูก่อน กล้องนิ่งไหมแม่
นี่อาคารดูดาวอาคารนี้ค่ะ
นี่อาคารดูดาวครับ ผมมาเที่ยวครั้งที่2แล้วนะเครื่องบินรบ ผมเคยมาแล้ว นี่มันมีนานเลยนะ
ครั้ง แล้วคุณมาครั้งที่สามเลย
ครั้งที่3ไม่หนูเคยมากับแม่ครั้งนึงแล้วก็ทัศนศึกษาครั้งนึง
แล้วก็มากับพ่อกับแม่ครั้งแรกแล้วก็มากับแม่ครั้งหนึ่งทัศนศึกษาครั้งหนึ่ง
นี่ทุกคนในเครื่องบิน
ครั้งนี้ครั้งที่สี่
นี่ทุกคนเครื่องบิน เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวสิเครื่องบินไทยด้วย เราซื้อของเล่นได้ไหม การบอล บอล
ระวังอย่าให้กล้องสั่นมากลูก
อุ๊ย อยากลองดูมีการ์ดบอลหรือเปล่า เออแม่ดูให้หน่อย แม่มากับหนูก่อนจะ
นั่นไง
การ์ดบอลไหน ไหนการ์ดบอลอ่ะ ไหน
นั่นไง
เฮ้ยขอซื้อได้ไหม ขอซื้อได้ไหม
มีเยอะแล้วนะ ขอไปกินข้าวก่อนได้ปะล่ะ
มันถุงละ20เลยอ่ะ
แม่ขอไปกินข้าวก่อน
ขอ2ถุงได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งแม่เร็วเดี๋ยวคลิปมันจะหมดเวลาแล้วมีเวลาแค่5 นาทีเอง แม่
ไม่เอาคุณมีเยอะแล้วไม่เอาหรอกลูกการบอลน่ะ
หนูขออีกแค่2ถุงมันจะมีคนซื้อไปแล้วหนูอีกตั้ง100 บาท แม่
ไม่เก่ง
40 บาทนะ40 บาท
หักของตัวเองเลยนะ
เออก็ได้ ขอ50 บาทเอามาเลย50 บาทครับ
เอาซื้อแค่สองใบห้ามเกิน
2 ใบก็40พอดีนี่ นะครับทุกคนไป
เร็วๆแม่จะวิน
อันนี้ถุงละเท่าไหร่อ่ะ เอา2ถุง2 ซองครับ ได้ครับ
เอาอันนี้กี่บาท
ผมก็สะสมอยู่ ได้มาแล้วกันบอล แต่ผมจะเปิดให้ดูนะตอน EP ที่2คลิปนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเกินไปแล้วสวัสดีครับ